ผมพามาดูที่ Bitcoin หน่อยนะ น่าสนใจนะครับ Spot Bitcoin ETF นะเพื่อนๆ เมื่อวานเนี่ยที่ผมถามไปในรายการเนาะว่าใครรู้บ้างช่วยพิมพ์มาหน่อยนะเรื่องของตัว BlackRock นะ เมื่อวานเนี่ยยังติดลบอยู่เลยนะ แต่ BlackRock เจ้าเดียวครับ ซัดไป สี่พัน สี่พันแปดสิบเอ็ด บวกกับ Fidelity อีก แปดสิบห้า ทำให้ยอดรวมเมื่อวานปิด สี่พัน เฉยเลยนะ ปิดบวกซะงั้นเลยนะสองเจ้าบวกนะ แต่ว่าการบวก สี่พัน กว่าในเมื่อวานนะเทียบกับการบวกของวันก่อนๆเนี่ยสำหรับผมมีนัยสำคัญที่มันไม่เหมือนกันอยู่นะ ทำไมล่ะ คุณดูสิ ถึงแม้วันก่อนๆมันก็ สี่พัน เหมือนกันนี่ พี่บิ๊กมันก็ สี่พัน เจ็ดพัน พี่บิ๊กเคยบอกนี่ว่าถ้ามันบวก สี่พัน มันก็คือแข็งแรง ใช่ แต่คุณต้องดูว่ายอดมันมาจากใครนะฮะ เมื่อวานเนี่ยมันเป็นยอดที่ สอง คนแบกไว้นะ คือ Fidelity กับตัว เอ่อ BlackRock นะฮะ ในขณะที่คุณดูนะไอตัว เอ่อ Grayscale เนี่ยขายทิ้งนะฮะ ARK ขายทิ้ง Bitwise ขายทิ้ง เจ้าอื่นก็ไม่ซื้อ งั้นเราสรุปงี้ได้ไหมว่า Fund Manager ไม่ใช่ทุกเจ้าที่เริ่มซื้อ เริ่มมีบางเจ้าทยอยไม่ซื้อละ เริ่มหยุดบ้างละ เริ่มขายบ้างละนะครับ งั้นแสดงว่า demand หรือแรงซื้อขึ้นไปเนี่ยช่วงนี้น่าจะอ่อนตัว ผมก็เลยคาดการณ์ว่าวันนี้เองเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้ร้อนแรงอะไร ยกเว้น BlackRock จะทำเกรียนซื้ออีก สี่พัน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราเห็น demand ที่เริ่มชะลอตัวแล้วกันนะกับราคานี้ เพราะฉะนั้น อาจจะเห็นย่อได้อีกหน่อยนึงนะฮะ ถ้าเราประเมินควบคู่กับกราฟคุณก็ไปดูแนวรับแนวต้านอะไรกันดีๆแล้วกันตามทฤษฎีที่ดู แต่ว่าถ้าประเมินจากฝั่งของ อี ที เอฟ เนี่ย วันนี้น่าจะเป็นวันที่ชะลอชะลอหน่อยนะครับนะค่ายเพิ่นผมเนี่ยเปิดเว็บนี้ตอนตั้งแต่ก่อนจะกดไลฟ์นะ มันก็เลยยังไม่มีไอ้ BlackRock อัปเดตมา ใครเปิดอัปเดตแล้วบอกมาหน่อยก็ดีนะ <laughs> ผมอะกดไม่ได้ละ เพราะว่าเราปิด connection ไอ้ตรง วี พี เอ็น ไปละตรงนี้ก็จะไม่ได้นะ BlackRock ยังไม่ออกมานะ แต่ผมว่าตอนนี้ถ้า refresh ก็น่าจะมาแล้วมั้งนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มี BlackRock เนี่ยตอนนี้ติดลบไปแล้ว สองพัน อืม งั้นภาพนะฮะ ช่วงประมาณวันสองวันเนี่ยอาจจะยังทรงๆ อาจจะย่อมานิดๆนะฮะ ก็ดูๆกันหน่อยละกันนะ โอเค มีคนถามผมว่าไม่พี่บิ๊กไม่ส่องตัว Ethereum อี ที เอฟ บ้างเลยเหรอนะฮะ ที่ไม่ส่องเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูนะ ดูทุกวัน คือมันไม่มีอะไรพูดอ่ะ มันซื้อกันเยอะที่ไหนอ่ะ ยอดน้อยนิดกระจิตริดนะ หนึ่งก็คือ Grayscale ขายอย่างเดียวนะ มีขายหยุดหยุดบ้างก็ขายอ่ะ ในขณะที่ BlackRock ซื้อเยอะหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ในขณะที่ Grayscale ก็มีซื้ออยู่นิดนึงนะ แต่ Grayscale อี ที เอช เนี่ยขายเยอะนะครับ Bitwise เองก็คือยอดมันไม่เยอะอ่ะ ก็เลยได้อะไรไม่ได้นะ มันได้มีเอกชน มันเนี่ยฟันมันหลอตลอดเลย มันไม่ใช่แบบเหมือนของ Bitcoin อ่ะ ซื้อทีเป็นปื้ดๆเลยนะ ขายทีขายปื้ดๆเลยเนี่ยก็จะช่วยประเมินสถานการณ์ได้ แต่ถ้าให้ผมมาแบบเนี้ย ผมมองว่ามันก็ยังวิเคราะห์อะไรได้ลำบากอยู่นะ อี ที น่าจะยังลุ่มๆดอนๆอยู่ หลายคนยังประสบปัญหาหลายเรื่องอ่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vitalik เอ่อ Vitalik เองจะมีการขายทิ้งลงมาบ้างหรือเปล่า เพื่อเปิดโปรเจกต์ใหม่อย่างที่เขาบอกนะ แล้วก็ ทุกๆอย่างยังไม่ชัดนะตอนนี้ก็ปล่อยทุกอย่างมาหมดแล้ว สี่แปดสี่สี่ ก็มีแล้วทำนู่นนี่นั่นก็ทำแล้วมันก็ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ อี ที เอฟ ก็มีแล้วนะอันนี้น่าสนใจของ Ethereum ยังยังงงๆอยู่แต่ Bitcoin เนี่ยชัดเจนเลยว่าคนอยากได้เยอะนะดูเด็กนะเขียวทั้งนั้นนะเนี่ยแต่ละบรรทัดแต่ละวันเนี่ยเขียวทั้งนั้นนะก็ตัวเลขมันไม่บอกใครหรอกนะมันมันบอกง่ายๆเลยก็คือสถาบันช้อนรัวๆเลยช่วงนี้นะง่ายๆเลย มองว่าราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้ว่าแย่มากถึงแม้มันจะ เกือบเกือบ all time high อยู่เหมือนกันนะแต่ once มันทะลุอ่ะมันทะลุมันจะไม่กลับมาตรงนี้แล้วนะผมจะบอกให้นะถ้าใครอยู่ใน หลายๆ cycle มาจะรู้เลยว่าเอาแล้วกูตกรถแล้วอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็ไม่ได้หมายว่าจะไม่ย่อนะมันก็อาจจะมีการย่อคุณอยากจะได้ต้นทุนราคาที่ถูกกว่านี้ก็ลองดูแล้วกันนะฮะแต่ยังไงก็ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนทุกๆอย่างเลยก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับ